<laughs> อยู่กับหมาป่าเดียวดายไง หนูไม่ได้ตก
หมาพันด้วย
ได้ยินเสียงเมื่อกี้
พี่จริงหรือเปล่า หนูไม่ตก ใครตกไม่รู้ หนูไม่ใช่ ไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนู ลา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 
เย็นน้ำมันมากฟัง
ใครมันวางแผนที่ไว้ตรงกองไฟ
พี่วาง
อย่างนั้นแหละพี่เขาว่างั้นแหละ
มันไม่ใช่โคตรเท่
แต่มันคือโทษเทพ เฮ้ยของใครอ่ะ
เฮ้ย
ของใคร
เฮ้ยเฮ้ย
ขโมย
ไม่เจอตาข่ายใส่ถุง
เรามีคนเข้าไป
วิ่งไปไวดี
เอาหนู
โอ้โห ใครหาเหล็กมาเนี่ยเยอะชิบ โห
ปามีกระสุนปืน12 นัดเอง
ต้องการอะไร ต้อง
เผลอหลุดปากพูด
โห ต้องการอัพชั้นต่อไปเพื่อซื้อหม้อทำอาหาร
คือทำไมไม่จำเป็น
ไม่มีไม้ไง
เก็บฟักทองให้หมดเลย
คือของก็ไม่แคร์อยู่แล้ว
ไม่แคร์ก็ไม่ต้องแคร์
ที่ไหนสักแห่งในป่าดิ
<laughs>
มีใครเจอเก้าอี้ไหม
นั่นไงว่าแล้ว
ไม่เจอนะ
โม
ไม่ได้โม้ใคร แต่ใครคุยด้วย
ให้ถาม
เจอ
เดี๋ยว
เก็บเก้าอี้ไปใส่ในเครื่องนั้นนะมันจะได้ทีละห้า
อย่าโกหก
โกหกมากเลย พาอยู่ข้างนอกบ้านด้วย
อยากเล่นด้วยอ่ะไหนขอดูหน่อย
นี่
เน็ตหลุด
เธอเปิดแอร์ให้หลานเถอะ
เปิด
เปิดไม่เป็นกดไม่เป็น
ชุบพี่ด้วยเน็ตหลุด
อ่ะ ร้อนลูกเดี๋ยวค่อยอาบน้ำ
นี่ยังไม่ซื้อก่อนด้วยนะ
มาเราชุบพี่หน่อย
กดยัง
ขอสร้างเตียงนะ
หาไม่เจอ
สร้างนี้ด้วย
หาฟังไม่เจอ
ข้างในลูกสีเทา
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ด้วย เรียบร้อย
เดี๋ยวขึ้นเลยเดี๋ยว
มาทำเพื่อ
กำลังจะตายแล้วกำลังจะตายแล้ว
อุ้ยหมอนเน่า
รอชุบหน่อยรอชุบหน่อยรอชุบพี่หน่อย
ไม่ใครมีแบนเดดไม่มี
หนูไม่มีไม่มีไม่มี
ตรงที่มีอ่ะ 4 อันอ่ะ
โอเคไปทาง
ขาสลูก
ช่วยด้วย
กระเป๋าตังเองอยู่ใน
ไม่ช่วย
รถใช่ไหม
โดนอะไรตาย
ใช่
อ๋อเมื่อกี้เน็ตหลุด
เขาสร้างนี้นะ
เน็ตหลุด
เฮ้ยเอาไปเลยมา มา
สร้างเองลงเอง
หามีกระสุนปืนเยอะแล้ว
หมาโม
เออ หาไม่ได้โมเออ
ไม่เชื่อหมู
รู้ได้ไง
เมื่อกี้เปิดกล่องไม่ได้เปิด
ไม่ต้องสิงมากบอย
โบย
วันนี้มีคนมาบุกด้วยเนอะ
ไม่เชื่อครับโม
ใครมีปืน ใครมีปืน
ไม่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 
หา 18 นัด พี่จะไม่มี
พี่ไม่มีปืน
แล้วปืนเอเลี่ยนอ่ะ
เลยเล่นทิ้งให้คนอื่นเลย ให้ขวาไปแล้ว
ให้ใคร
คือใครอ่ะ
ให้ผู้ผา
ไม่มีมา ใครยังไม่มีขวานทั้งสอง
หนู
ภูผา
ให้พาไปเถอะ
เจอขวานดีแล้วอ่ะแต่ไม่เก็บไว้ให้คนอื่น
ไม่เป็นไร
ให้พาเถอะ
ยังไงหวาก็ไม่ตัดไม้ภูผาออกไปล่าอย่างอื่นอย่างเดียว
ไม่เชื่อคำโม้
หมูหมู
ออกเกมหนี
วางไว้ที่เกม เฮ้ย
นายบอกว่าไม่มีปืนไงผา
วางไว้ที่แคมป์
นายบอกว่าไม่มีปืน
มีกระสุนปืน18นัดอยากโดนยิงหัว
ว้ายว้ายพี่เชยช่วยด้วยพี่เชยช่วยหนูด้วยพาจะยิงหนู ขอขวาขั้นสองนะ
เอาไปเถอะเพราะว่าภูผาไม่ได้ตัดไม้
เราต้องเก็บรองเท้าเนี่ย ไม่หมามันจะมาแอบลักไปไหมอ่ะมันไม่มีหมาไหมอ่ะ อ้าว ร้อยเอา หมาที่อยากเล่นโกง แบบ
ใครเปิดกดสมบัติมามั่ง
เปิดไปแล้ว10 ล้านนะขยายแบบหน่อยขยายแบบหน่อย
มั่วมั่ว
โอ๊ยใครวางไว้ตรงนี้เนี่ย
ทำไม ทำไมจะวางโอ้
เนี่ย
ลงไป
วางเอง
คืนนี้อย่าลืมนะมีคนมาบุกอ่ะ
ลืม
อย่าลืมตัวนะ
พี่ลืมตัว
ลืมว่า
เด็กคนที่สองช่วย
อย่ามาอยู่ ลืมว่าอย่ามาอยู่
บ้านผีสิง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ช่วย
โดนหมาป่าไล่ โดนหมาป่าไล่เหมือนกันก็รีบวิ่งแล้วมันก็จะหนีไปเอง
ดี
ไม่ช่วย
อีกทีเดียวคือตายแล้ว
เหรอ
รอกินข้าว
เราก็อยู่นะ
กินไหมลูกกินไหม
พี่เธอก็อยู่
ใครจะเอาขวาขั้นสองก็ไป
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
กลัวอะไรแค่นั้น
เออ
จะเล่นไม่ไหวแล้วไหนเนี่ยอ๋อแปดแล้ว
เก็บตัวพี่เชอไปดิ เอา
น่าจะเป็น
เก็บ
ให้พี่แผ่นดินชุบดิ
ไม่เอาแอบไว้ก่อนเอาแอบไว้ก่อน
พี่แผ่นดินมีตั้งเยอะพูดจริง
มีน้ำไหม
พี่ดีอยู่ไหนอะตอนนี้พี่ดีไม่กลับบ้านเลย
แผ่นดินดินดินดุนอยู่ไหนพี่ดินไปขอบแมปไปแล้วอ้าว
มาจริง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 ลูกไปไหน
โดนกวาง
มาจริงจริงจริงจุ้งไปไหน
ไปขอบแมปไง
รู้แล้ว
ห้าเด้อ
ปลุกด้วย
แล้ว
จะรีบตื่นทำไมตั้งแต่ตี 5 ตี 3ก็ทัน
วางให้มันเอียงๆอย่างนี้แหละ
บอก
วางอย่างนี้เลยให้มันตลก
นี่ไอวางทำไมไม่วางดีๆอ่ะดูดิไอวาง
ก็เจ็บนิ้วเนี่ย วางดีๆไง
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ไม่มันเดินไม่ได้อะดูมันวางลำบาก
ดินไปนั่งตรงพ่อ
ขอตัดไม้หน่อยค่ะเดี๋ยวเราค่ะแป๊บนึงแม่แป๊บนึงแป๊บ
ทำไม
น้องลุ้นพี่ดินกินยาเลย
ตัดไม้ก่อน
เร็ว
ตัดไม้ก่อน
เวลา
อย่าน้ำ
พี่ดินดูน้องแอบ
โชว์พี่เชอเลยนี่
มันกินง่ายนะ
ไหวยังกินยาน้ำเลย
พี่ดีกลับมาบ้านหน่อยนี่อยู่นี่มานี่หน่อยมานี่หน่อย
หวาน
อ่ะ
อ้วนแม่ขอถั่ว
น้องท่าสวยเนาะ
พี่เห็นดินลากฉัน
วิเชอร์โดงพี่ดินก็โดนจบ วันนี้มีคนมาบุกเนอะ
โอ้ยไหว
ภูผาเงียบ
มันสุด
มาที่ข้างสอง
อ้าวทำไมอ่ะขั้นสองอ่ะ
ช่วยเด็กแบบงงๆอ่ะ
หมอนเน่าด้วยโอ้โห
ยังไม่ได้ช่วยเด็กคนที่หนึ่งเลยแต่ช่วยเด็กคนที่สอง
ฮะ
ไม่เจอ
เอาคนที่หนึ่งไปทำเด็กคนที่หนึ่งเดี๋ยวนี้
ไปก็ได้
ไปถาม
จริงพี่แผ่นดินฆ่าคนที่สองแล้ว
ฆ่าคนที่สอง
ไม่ใช่หมายถึงหมาป่า
ลูกไปหมด
เออ
เพราะว่า
เด็กเด็กมันเหยียบกับดักบ้าเนี่ย
เจอฟักทองเจอข้าวไป
คืนนี้ไม่สู้ค่ะ คืนนี้ไม่สู้
จระเข้
คืนนี้ไม่สู้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ถอยมาเขียวเหรอ
ถอยออกมาไม่มี
คืนนี้ไม่สู้นะ คืนนี้ไม่สู้ด้วย
เป็นฝอยทองค่ะอุ้ยแมงวันว่ะอ้วน ต่อย เธอเอาที่หนีบฉันมาเหรอ
อุ้ยโดน
เนี่ย
ไม่มีใครมาเอากล่องทองเลย ไหน
ต้องลอง
โอ้ยจะตายแล้ว ไปถังน้ำมันใหญ่
หนีหนีเร็ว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 
พี่ดินช่วยด้วย
ช่วยพี่เชอด้วย
ต่อย ก่อนหรือเอาทิชชู่มุด
มุดเลย
ช่วยพี่เชอด้วย
ไม่เห็นโอ้ยพี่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 อย่ามาใกล้นะ
เจอแล้วต่อย
ไปละ
ไฟที่บ้านเหลือ10%
เฮ้ยรีบตัดไม้
มันต่อยนะ
เอาจริง
อือฮึ
จริงเหลือ10%
จนหน้ามันจะอยู่ <laughs> อยู่นั่น
เดี๋ยวไปชุบที่หลัง
จ้าไปชุบตอนไหนก็ชุบเลย คืนนี้ไม่สู้
นี่
คืนนี้ไม่จัดการเลยนะ
แล้ว
คืนนี้ไม่สู้ค่ะ
ผาพี่จะอยู่ให้ครบ99คืนโดยไม่ตาย
ไฟดับทำไง
แต่ตายไปแล้ว
ตอนนี้หนูอยู่บ้านคนเดียว
ไม่เชื่อ
ว่า อยู่บ้านคนเดียว อยู่บ้านคนเดียว
ก็อีกยายอันนี้ไม่ฟัง
ไม่ ใครก็ได้กลับมาบ้านหน่อย
พี่กลับไม่ได้
เราไม่เข้าใจเด็ก
โตมาก
เอามาแล้ว
โตมาก
อืม
โชโกมาโกมา
รอตาม
เขา
ไม่กู
ฉันอะ
มา
เฮ้ย
มา
ตามวิ่งกลับโอ๊ย
เฮ้ยเพิ่งมาได้ไงเพิ่งมาได้ไงฮะเพิ่งมาได้ไง
จะตายแล้วเนี่ยจ้า ชุบหน่อย
ผา
ไม่มีแบนเนต มี
ตี
ตายเหมือนกันอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบ
ผา ตี
อย่าเพิ่งชุบพี่อย่าเพิ่งชุบพี่
ตี ตีให้มันตาย
ดินอะไรลูกแพ้
เฮ้ยจะตาย
มานั่งนี่สิ จะได้นุ่มๆเนี่ย
เฮ้ย
อย่านะ
ไม่สู้ด้วยนะ
ผา
หรือจะเอานี้
<laughs> ไม่ใช่ว่าผาจะตายไปด้วยนะ
รอบหนึ่งมันดูอีกแล้ว ตายแล้ว
ลิ้นทำไมลูก
โอ้โหเล่นเหลือติ่งเดียว
ผ่าตายเลยนะอีกทีเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชุบ
อีกทีเดียวผ่าตายนะ
ผาโดดโดด
จะได้นุ่ม
ชุบพี่ที่บ้านหน่อย ผาเราไปชุบพี่ที่บ้านหน่อย
ผ่าจะตายแล้ว
ว่าอยู่บ้านแล้ว
ๆบ้านใครอ่ะ บ้านลุงเหรอ
ดูผ่าหนีดิหนูไม่ส่งดิ
รออย่าเพิ่งชุบใคร ชุบพี่ดิมคนแรกเข้าใจไหมเข้าใจ
ไม่ส่ง
รอหนึ่งพี่ดิมเข้าเกมยังขึ้นยังขึ้นยัง ไม่รู้
ขึ้นแล้วพี่ดีขึ้นแล้ว
ชุบหน่อย
ให้ชูผา
ชุบหน่อย
หนูไม่มีวิ่งนี่
ภูผาชุบพี่ดิมภูผาชุบไม่ได้ละทีมันไม่ไป
หนูว่าผา ดี ฮะ
ยิงมันดิ
อ้าวพี่เธอไม่ได้เล่นเหรอลูก
โอ้
ออกแล้ว
ย
รอคนมาชุบ
อ้าวตายไปแล้วน่ะไปช่วยน้องก่อนแล้ว
ภูผาเร็ว
ผา
ผาเกือบแล้ว
เกือบแล้ว ผาเกือบตายไม่ใช่ว้ายผาดิโอ้ยเฮ้ยผาอย่าให้มันมาตรงนี้
พี่ดิมหาย
ช่วยด้วย
เร็วอยากเกิด
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
แล้ว
ไปช่วยน้องด้วยดิ
รีเซ็ตตัวดีกว่า
ผาเร็ว
ยอม
เฮ้ย
ยอม
วิ่งมา
ยอมขอยอม รอผู้ผ่ามาชบ
ภูผาชุบพี่ดิมก่อน
หนูก็รอ ชิวๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อย่าไปอยู่อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าเพิ่ง เหลือผาคนเดียว
จริงจัง
ใช่แล้วผ่าคนเดียว
แป๊บแป๊บแป๊บรอเลือดเต็มก่อนเดี๋ยวลงไป
ให้ท่าทอร์นาโดให้ไหม
เดี๋ยวลองเอาหอกไปฟันเชาะหน้ามันเลย
แอคจริงๆ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเลือดเยอะ
จริง
พี่เชอตาคนแรก
แล้ว
หัวเปียกเลยเหงื่อแตก
พี่ดิน ตาคนที่
ห้า
เลย
สองหนู
เล่น
ทอร์นาโด
ตาคนที่สาม
เกมอะ
เอาปืนยิงก่อนเอาปืนยิงก่อน
ผ่าตาคนที่สี่แน่เลย
กระสุนหมดแล้ว ชุบก่อนพี่ชุบ
หนี หนี มีดูตี
โอ้โห
ดัง
ตามสบาย
เข้าไปตีเลยให้
หน่อยเลย
ตี
ตีให้มันตาย
ตีเลยอย่าไป
เมื่อวาน
เอา
กลัว
เขาไปเล่นบ้านเราดัง
ตีตีเข้ามา
เออ
เอาดี
ชุบ ชุบ
ชุบ
หมดแล้วใช่ไหม
มาชุบ
ผ่าจะชุบใคร
ชีวิตใหม่ เลือกอ่ะ
รอ ชุบเองได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
เอาผ้าพันแผลก่อน
ย่าเตือนหนูด้วยนะ
พี่เชยอยู่ไหนอะ
มีชื่อ
อยู่ไกลมากเลยมีหมาป่าไฟฟ้าด้วย
กินไหมลูก
ไม่เชื่อครับผม
แล้วหนูหิวข้าวยัง
ตัวนั้นอ่ะ
อ๋อตรงห้องน้ำใช่ไหม
ถ้าหิวบอกนะเดี๋ยวเอาข้าวมา
อืม
กินหรือว่าจะไปกิน
โอ้มาทำอะไรตรงนี้
ไม่มียา
<laughs>
เอ้าทำไมไม่ชมเจอ
พี่เชยอยู่ไกล
เรียบร้อย มียาเท่าไหร่
ไม่มีแบงค์เลย
มียาศูนย์
เนี่ย
ไม่มีแบงค์เด็กค่ะ
กำลังจะเปิดกล่องทองอ่ะ
กำลังไปถือกล่อง
อยู่กล่อง
ฮะหิวกล่องทองอะไร
ถือกล่องทองโดนหมากัดเลย
<laughs> หมากัดตาย
เราโตไป
อย่าไปหาพี่เชอดีกว่า
กินกับอะไรนะ
หลอดอาหารหาแต่
ทำไมมึงวิ่งช้าจัง
ไปโรงเรียนต้องตั้งใจเรียนต้องอยู่เพียรสังคมศึกษา
ไม่หยุดตามมาตามมา ตามมาไม่งั้นเดี๋ยวจะตาย
แล้วพักเที่ยงกินข้าวกินปลาเปิดออกมาเป็นแกงส้มหมู
จะมืดกลับบ้าน
อ้าว โอเคผ่ามาแล้ว
ฮะ
หนีกลับบ้านก่อน
ไม่มี
ไม่
ผ่าระวัง
กระสุน
ส่ง
ไอ้ฟ้าผ่าระวังไอ้ฟ้า
ไม่ใช่อันนี้พี่
หาที่หลบก่อน
อันนี้พี่ไม่ใช่หมาอัลฟาเอ้ยไม่ใช่ผา
นู่นผายางรถยนต์อยู่ตรงนู้น
โอ้โหพี่เชอ
อันนี้พี่ไม่ใช่ผา เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ถือห้องอยู่เนี่ย
นั่น ยางรถยนต์อยู่ตรงนั้นอะ
รอหมาป่าฟ้าแป๊บนึง
ปึ้งไป
อุ้ย
ว้าว
ใช่ผากิน
อันนี้ไม่ใช่ภูผาอันนี้พี่
ผากิน
เรียบร้อย
เธอมีคนไอโฟนไปจ่าย
ค่ะมีไฟฉายปะ
เออ
มี
เปิดไปสิ
อะไรภูผาไม่ได้อยู่ภูผา
แคมป์
อะไรอะ
อะไร
เพิ่งออกมาแคมป์เมื่อ
ผาอยู่แคมป์
เนี่ย
กี้
อ๋อ พี่แผ่นดินมาชุบ
จริง
เรียกว่า
นึกว่าภูผา
ๆจริงๆออกไปที่อื่นไปแล้วแต่มันมืดเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ผาจะมี
กระทิงอยู่ไหนขอลองกระทิงเล่นนะ
ผาจะมีตัวเฮกอยู่ข้างหน้าในเกมอ่ะ
กระทิงอยู่ไหน
กระทิงก็อยู่กับกระทิงไง
อ้าว อ
ใช่มัน
ยู่กับผาไง <laughs> เอ้ยอยู่กับ
เที่ยงกินข้าวกินปลา
พี่ดีไง เอ้า
พี่ดินมาแล้ว
เปิดออกมาเป็นแกงส้ม
เออ
โอ้โหศพไหล
พี่เชื่อขอแบงค์เน็ตเลยไหม
ไม่ใช่พี่พี่ไปแล้ว
เมื่อกี้เจอกล่องทองสองที่เลยอะเปิดแป๊บนึง
ไปเหมือนกัน
หิวกล่อง
ไม่ไปค่ะ
ใครจะเอาหนังหมาป่าบ้าง
ไม่เอา
เอาหนูเอาหนูเอาหนูเอา
ก็ไปเอาดิอันนี้
ไม่เอาที่ผาตีเอาคนที่ เอาตัวที่วางไว้กับพื้น ไม่รู้ใครตีเออ
ใครช่วยเด็กอ่ะ
เออ
เอาเด็กคนที่หนึ่งมาปล่อย
ไม่เชื่อ
โอ้โห ถ้าคิดว่าโมก็มาดูที่บ้านดิ
ที่ก็
โอเคแพ้เรื่องแล้วอ่ะ
ที่น้องผีกวางนะ
ใช่
ใช่ไหม
เลือก
ขอบคุณค่ะไม่ให้ของเลย
ตอนนี้ผีกวางได้ใครอยู่อ๋อ
หิวกล่องทอง
ไปกับลูกสาวมันก็ยัง
ตอนนี้ก็กล่องทองอยู่ไหน
เฮ้ยเจอ
เพื่อนสาวไปคาเฟ่
เจออะไรคน
เจอแล้วเจอแล้วอันนี้ หิวของท้อง
ไม่เจอ
ถ่าย
พาเราไปหากล่อง
แล้ว
พา พาไปหากล่องทองหน่อย
แย่เลย
ตาย
มีเพื่อนถ่าย
แล้วตายแล้ว
ไม่ได้หนังกับค่ะ
ลูกสาว
พาไปหากล่องทอง
สามตัวติด ช่วยด้วยใครก็ได้
ไม่ช่วยยังไม่มีเบงเน
จะตายแล้ว มาช่วยตีเฉยๆจริง
จะตายแล้ว
ทีเดียว
จะตาย จะ
โม ไม่ถึงพี่มันจริงอ่ะโม
โอ้โห
ว่า
โม
ว่าคนอื่นว่าโมว่า
บอกโมดูเลือดให้ผู้หวานดูเลือดนะผู้หวานดูเลือดเยอะไหม
ดูอดิน
เลือดพี่เยอะไหม หวานดูดิ
อุ้ยเบงเนกอุ้ยเบงเนกกับเทียง
โอ้ได้ชุดแพทย์
หนูได้เทียงได้เทียงได้เทียงครับ
จริงจัง
มาดินดินดิน
ไม่ได้จริงจังเลย
ดิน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 ด้วยมาดิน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 
ดุน
พี่ดิงไงมาดิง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 ดุ้งอ่ะ พี่ดิงเป็นมาดิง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 ดุ้ง
หรือเปล่าว่ากัดแรงปะแรงมาก
ไม่แรงเลย
อันนี้คือสี่คนอยู่ใน
เกมเดียว
แบบเดียวกัน
ได้หมาป่าฟาดสอง
ได้กี่คนได้อีกคนหนึ่งไหม
ไม่แบ่งใครครับ
ได้อีกกี่คน
คนเดียว
ได้หนึ่ง
แผ่นดินได้
ใครเปิดกล่องทองตรงเนี้ย
ด้วยได้ป่ะ
ใครอ่ะ
แม่เข้าไปด้วยไม่ได้แม่ยัง
เฮ้ยทำเดี๋ยวคนที่สาม
โอ้ บูลลี่
ใครก็ได้เติมเพลงไฟหน่อย
อุ้ย
ใครก็ได้เติมเพลงไฟหน่อย
ได้ยินเปล่าน้องบอกเลย
ได้มาแล้วมาแล้ว
มันทำไมต้องเป็นใช้คำว่าดินแดนอะไรด้วย
เอ้ามันเหมือนนรกอ่ะแม่
ฮะ
มันเหมือนนะลูก
ที่บ้านมีอาหารไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีฟักทอง
อ๋อ ไม่มองอ่ะ ก็ไม่ได้มองอ่ะ
หมดหรือยังไม่รู้
มีเหล็กเยอะแต่ไม่รู้จะสร้างอะไรเลยเพราะมันมี
เด็กมาฆ่ากินเลยไม่มีประโยชน์
ตู้เย็นก็ได้ ไม่มีใครเติมไฟเลย เอาเด็กไปอยู่ในเก็บไฟได้ไหม
เออ
เอาไปใน ไฟได้ไหมในไฟเดอ22ไม่มีใครเติมเลย งั้นเราก็จะเติมเอง
ระเบิด ต้องรีบกลับแคมป์อีกแล้ว
โอ้ my god
ทำไมต้องรีบกลับแคมป์อ่ะก็จะมืดแล้วอ่ะ
เออใช่
เออต้องรีบกลับแล้วกว่าอยู่ในดินแดนนรก
อ่ะก็ดูในเครื่องผาดิถ้าไม่เชื่อ
ไม่ต้องดูเครื่องดีกว่า
ใครเอา ใครเอาเทียงหนูไปนะ เทียงอยู่ตรงเนี้ย
ถึงแคมป์แล้ว
ก็จะถือนะ
เจอกล่องทอง
ใครมีอาหารบ้าง
ผา หนูไม่มีหนูไม่มี
เจอกล่องทองค่อยมาเปิด
กว่ามีหน้า
ไม่มีไม่มี
ทีเดียว
ไม้
ไม่มีค่ะ
ฮะมีหน้าไม้เหรอ
เนี่ย
กระสุนไม่จำกัดอะนะ ดีละขวาใช้อาวุธระยะสั้นพิเศษ
เนี่ยดู
ผามีหน้าไม้
ว้าว
หาโคตรยากยัดลูกไปเลย
เออได้ไงอ่ะหาได้ไงอ่ะ
ชีวิตรัน ขอไปเอาที่ดินแดนนรกมา
โอ้ยจะตาย
แพ้แพ้แพ้เออ
ชุบหน่อย
อุ้ยหนูมีแบงค์เนี่ยเดี๋ยวไปช่วยตอนเช้า
พี่มีเมจิ
ให้ผู้ผามาช่วยด้วย
ไปช่วยตอนนี้ละ
เฮ้ยเอามาเดี๋ยวไปชูเอง
ไม่ต้องให้ผู้ผาไปด้วย ไม่เชื่อลองดูศพพี่ดิ
เอองั้นไปพร้อมกันงั้นไปพร้อมกัน
หา หาไปเร็ว
ดู
แป๊บยังไม่เช้าเลยไม่กลัวหมาปะไม่กลัวนี่เหรอ
ต่อไปจะไม่ชุบใครแล้ว
หาไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เอ้ย
เฮ้ยกวางไล่กลับก่อน
กวางอะไรแพ้
แพ้ แพ้
แพะกลับแคมป์ด่วน
ไม่ใช่แพะกระทิง
แพ้
เอามาก่อน เช้าค่อยไป
ต่อไปนี้จะไม่ช่วยใคร
มีหมาป่าเอาฟ้าห้า
เกือบ ลืมดู
โอ้ว่าไม่มีอะไรกิน
ว่าหิว
แต่ไม่มี
แล้ว
หน้าไม้ยิงอ่ะ
ใครช่วยพี่ดิงเลย
หิวหิวหิว
เฮ้ย
เดี๋ยวไปช่วยตอนเช้า
ผาหิวหาแล้วผากินหน่อย
เฮ้ยนี่
นี่อยู่ตรงนี้
กินของ
พี่ชิมขอ
ไม่สุกก่อน
เฮ้ยเอาไปย่างมันจะได้
ไปช่วยพี่ดิงได้ไหม
มัน
อิ่ม
ไม่ออก
เอามาได้แล้วได้แล้ว
จะบอกนะตรงนั้นมีหมาป่าฟ้าห้าตัว
What the hell?
ไปได้ไหม
ธรรมชาติ
เมื่อกี้เสร็จแบบหาเนี่ยพี่นี่
อันนี้เกมนั้นน่ะเหรอ99อะไรอะเหรอ
ใช่
ใช่
หาพี่หาอีก
แบงค์เนี่ย
ในป่า
เข้าไปยิงได้ไหม
จะไปแล้วแป๊บนึง
ไป
เอาแล้ว
หาไปเร็ว
ให้ผ่าไปให้ผ่าไปหนูไม่ไปหนูไม่ไป
ขอยิงได้ไหม
หา เร็ว
มีหมาป่าฟ้า7ตัวแล้ว
โอ้ my
มีหมาป่าฟ้า6ตัวธรรมดา1ตัว
ว้า
เฮ้
รีบมาชุบเร็วๆหมา
ผาไม่เดินมาสักที
วันนี้วันที่ 18แล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่ตัวนึงหมายิง
ไม่ยิงแล้วผ่า
ก็ยิงอยู่เนี่ยผาชอบ
ตัวใกล้ก่อนเอาดานี
ผาพูดเลย
ได้ยิน
ยิงได้ไหม
ได้18แล้ว
จริงจังจริงจัง ขยับก็ได้นะลูกนั่งเบียด
กำลังยิงหมาป่าอยู่
ให้ยิงได้ไหม
เสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อน
ไม่มีใครเติมไฟเลย ไม่มีใครเติมไฟเลย
เติมเอง
ยิง
ไม่เกี่ยว
ออกตีเลย
เสียให้เสีย ไม่ส่งอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว โอ้ยเลย
อ่ะยิงเหอะ พี่เกียจเล่นละไม่มี
แค่นี้ไม่มีเจอ
ทำไมไม่เร่งอ่ะ
ไม่มีกระสุนไม่จำกัด
มาดูกันว่าจะได้เพชรกับ
พี่เชอได้ขวานแดง
ปะ ใช่ปะไม่จำกัดถ้าเธอดูถ้าเธอดู
ได้ไงอะขวานแดง
เราจะตายแล้วเข้าไปชุบเข้าไปชุบเข้าไปชุบพี่หน่อย
มี bandage อยู่ผ่าเมา
แป๊บ
ทำไมพี่เชอไหนเนี่ยมองหาพี่เชอไม่เจอเลยดูดิ
พี่เชียร์เข้าไปเลยล่อแล้ว
โอ้ my god ไม่ได้ เข้าไม่ได้
เนี่ยคนที่สาม
เร็วเข้าไปเข้าไปเอา พี่เชียร์เข้าไปเลย
หุยที่ บ้านนี้มี
ไม่ต้องกลัว
กล่องใหม่กล่องอันใหม่ดูดิ
อย่า หา
ผา
พี่ดินเล่นให้อยู่ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นเอง
นี่ผมไม่ได้เล่นเอง
เข้าหัว เอามาชุบหน่อย
โอเค ไปแล้ววิ่งหนี
ไปวิ่ง
ไม่ต้องวิ่ง
เอาเอลฟ่า เอลฟ่าเป็นเรามีอยู่ น่ากลัว
แตก ได้หนังด้วย
หิว
ข้างบนมีกล่องทองตัว
หนูก็หิว
ข้างบนมีกล่องทองด้วยนะ
พี่หิว
ก็หิว
พี่เจอกล่องทองอ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่เชอได้ขวางแดง
ตายแล้วจะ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 ตายแล้ว
เรียบร้อยเลย
บ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเราคนตาย
เปิดกล่องนี้ได้เด็ด
บ๊ายบาย
ตอนนั้นโอ้โห มีตัวอะไรมั่งอะ
มี bandage อยู่ไอ้ med kit
เฮ้ยมีหมาป่าอะไรอยู่ไหม
ไม่มี พี่หิวข้าวตาย
ตายแล้ว
ให้ใครไปชุบไปหรือไม่ชุบอะ ไม่ชุบอะ
คือ
ใครก็ได้ชุบที
ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวนะแล้วงูเห่ามันจะเข้าไปในกระทิงด้วย
โดนหมาป่าลุมนะครับ
ตาย
โอ้
แต่หนูหิว
เออช่วย
ย
ใต้ภาคใต้นะ
เฮ้ยไอไปหาของกินให้หน่อยไม่มีอะไรกินแล้ว
นอกจาก
หนูก็หิว
มาชุบก่อนเดี๋ยวไปหาให้
บ๊ายบายตายแล้ว
แล้วมันก็มุดเข้าไปใน
ขอบคุณ
แต่หนูก็ตายต่อ แต่หนูก็ตายต่อ
พี่จะบอกนะพี่ไม่มี bandage แล้วนะ ไอ้ช่วยด้วย
คนต่อไปคือหนู
มันก็จะจับแล้วเนี่ยมันจะจับ
กินกล้วยอยู่บนหลังคา
ที่ต้องตาย
คืนนี้มีลัทธิมาไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีแต่ช่วยก่อน
ทำไมอ่ะ
กระทิงมา
กระทิงก็แค่หลบมันไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้แล้วอะ
เดินเฉยๆไม่มีอาหารกินเดินเฉยๆ
วิ่ง วิ่งกลับ กระโดดกลับแคมป์
เอาดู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 
ดูกระทิงไว้
เป็นไปได้ยังไง
สมน้ำหน้า
ยิงกระทิงกระทิงหนีไปเลยอ่ะโอ้ยตายแล้ว
ใครมันเอาหมาป่ามาตรงเนี้ย
พี่ดิน
เอามาทำเพื่อ
ตายแล้วเฮ้ยหมาป่าผ้าของหายาก ถ้าเธอโดนหนู
เธอต้องตายเธอต้องตาย
ไปแล้ว บายบา
เฮ้ยมากินมากินเร็วๆ
ย
เร็วเร็วผา
หนูจะตายแล้ว
กินเนี่ยโอ้ไม่ชุบด้วย
จะตายแล้ว ตายแล้ว
ไม่มีแบนเนต
ไม่เป็นอย่างเงี้ย
หนูก็ หนูมีอยู่แต่หนูจะตายแล้ว
ก็เดินไปกินกำลังเดินไปกินอ่ะ
โอ้
ไอรีนไม่กินนะ
มีคงกินไปหมดแล้ว
โอ้โห
พี่ลิงกินไปหมดแล้ว
ภูผายังเสี่ยงไปชุบเองเลยภูผาจะตายอยู่แล้ว
ได้ไปเอง
พี่ลิงกินไปหมดแล้ว นี่
ลุงยังไม่ชุบเองแล้ว
โอ้ยจะตายแล้ว
อันนี้กินเนื้อดิบไปก่อน
ไม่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 
กิน
ไม่กิน
ตายอย่างเดียวนะ
ใครก็ได้มาชุบหน่อยถ้าเจอผ้าพันแผล
เร็ว นี่ไงเอาไปชุบผาก่อน
เฮ้ยของหนู
เออผมมีมือหน้ามาเอ้ย
หามาคืนด้วยนะ
ชุบผมก่อน
ชูหาผู้หามีของดี
ไปละ
เอาที่ของดี
เรียบร้อย เรียบร้อย
ใครมีอะไปชุบผาเนี่ย
เรียบร้อย
ถ้ามีผ้าพันแผลเอามาชุบด้วย
ใครอ่ะ
เบนเมดเบนเมด
นี่ผาเหรอ
ผามีหรือเปล่า
เบนเมดจงมาเบนเมดจงมา
นี่ผาเหรอ
อือ
มาเถอะ เล่นเครื่องหนัง
ที่ผานะ
เยียบเยียบเยียบ
อือหือ วนต้น
22 วันผ่านมา
ใครก็ได้
ใครจะชุบผาก็ชุบไปเลย
หนูไม่มีเบนเน็ต
วัน นี้ใครสู้สู้ไปเลยไม่สู้
หนูไม่มีเบนเน็ตพี่เชอเอาเบนเน็ตไปหมดแล้ว
พี่เอาไปชุบไป
อือฮึ
ไม่มีใครได้หาเปล่าฝ้าย
อือได้ ขโมยของพี่ดิงมาได้แล้ว
เรียบร้อย
ดูหน้า
อืมเจอช่วยหาหน่อย
ไม่มี
หาผ้าพันแผลหน่อย
ใช่ไงหาอยู่
แล้วหามาคืนหนูด้วยนะที่เอาไปทิ้งหนูอะ
เอาพี่ผิดอะไรเขาหลังพี่ไม่ชุบแล้ว
ไม่ชุบก็ไม่ชุบจะออก
แฟนซิมี่กินมาม่า
ออกเลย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 
ได้
กินกัน
ออกเลยออกเลยเย่ลินออกแล้วเย่ลินออกแล้ว
มาม่าอยู่หน้าเซเว่น